ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็กลับมากับ Acapital อีกแล้ว วันนี้พบกับรายการ
แตก แตกกว่าแตก
List นะครับ วันนี้เป็นอ่าตามคำขอนะอ่า Darkness สายโม่กองนะครับอ่ะเราจะไม่พูดร่ำทำเพลงเลยเราจะเริ่มกันที่ใบแรกเลยแล้วกันนะใบแรกอ่าใบแรกครับอ่าทำอะไรได้ครับ
Overturn
อ่าอันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าจ่ายเพิ่มหนึ่ง gauge ใช่ไหม
ใช่
อ่าประกาศ over turn ก็คือ turn หน้าข้าม turn เขาใช่ไหม
ข้าม turn เขา
ได้จั่วไหม เขาได้จั่วไหมเขาไม่ได้จั่วด้วย
เขาไม่ได้จั่ว ใช่
แล้วแล้วเราตีได้ไหม turn หน้า
turn หน้าเราตีไม่ได้
อ๋อตีไม่ได้นะ แต่เราสามารถมาทำ combo ได้นะครับโอเคใบต่อไปกันเลย
deck ดาร์คเนตต้องมี
โอ้ deck ไหนต้องมีนะ โอเคใบนี้คืออะไรวะ
พี่เต้
เดริเบิร์กเฮ้ยเดี๋ยวเดริเบิร์กนะครับอ่าก็รู้อยู่แล้วนะว่าลงมาเปิด top สามหยิบหนึ่งใบโชว์ไหม
ใช่ที่เหลือลงดอก
โชว์ไหม
ไม่ต้องโชว์
อ๋อไม่ต้องโชว์โอเคอ่ะใบต่อไปนะครับ โอ้ใบที่มีมูลค่ามากมายเห็นตั้งรับกันในอ่าในกลุ่มนะถึงใบละร้อยห้าสิบบาทเลยนะ อันนี้ขอไม่บอกชื่อละกันแต่เทคมันก็คือลงมาแล้ว
ลงมาแสกแสกมังกรดำหนึ่งใบชาร์จจั่ว
ทำไร อ่า อ๋อมันดีอย่างนี้นี่เองนะ มันทำให้การ์ดบางใบเนี่ยมี combo นะ โอเคอ่ะต่อไปเลย โอเค ใบเก่าอีกใบหนึ่งนะตั้งแต่สมัยอะไร เอ็กซ์ ซี บี ศูนย์สามโอเค
สี่ส่วนสาม
ก็คือเข้ามาถ้ามีเวทเซตได้สอง gauge ใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่มีเวทเซตก็ได้ gauge เดียว
เกตเดียว
โอเค ต่อไปเลย มันเอามาใช้ในการเติมเกมได้ดีนะ พบกับใบต่อไปก็เป็นอาบิเกลอีกร่างหนึ่งนะ แต่ร่างนี้อยู่ในอ่าภาคที่เป็นดีนะ ดี ซี บี ที เลยนะ ก็คือลงมาเนี่ยก็ถ้า
โมสองจั่ว
ลงมาโม่สองจั่ว
ไม่เมื่อถูกทำลาย
อ๋อโม่ถูกทำลายโม่สองจั่วนะครับ ถือว่าเอามาทำ combo ได้มากมายเลยนะ ก็รอรอฟัง combo คร่าวๆ โอเค ใบถัดไปเป็นอ่าอะไรเนี่ยอ่าผู้ไลล่าอาบิเกลนะ เป็นใบนี้เป็น promo นะ หมดไปนานแล้ว ก็มัน skill อะไรอ่ะ
ลงมาโม่สามแต่ถ้าเห็นโม่อะคอมาโดยไม่ต้องจ่ายคอคอร์ส
ลง อ๋อ ตอนไหนก็ได้เห็นเขาโม่ก็
ใช่
ก็ลงมาตอนไหนก็ได้ โดยไม่จ่าย call cost แล้วก็โม่เพิ่มอีกสาม
ใช่
อุ้ยก็เอามาใช้ทำ deck เอาได้ไวขึ้นนะ โอเค ใบถัดไปเลย
ของใหม่
ของใหม่เป็นอ่า เอ็กซ์ สอง นะ บี ที ศูนย์หนึ่ง ใบนี้ก็เป็นใบหา Impact ตัวเก่งของเรานั่นเองนะ ก็คือลงมาปุ๊บใช่ไหมทำลาย
มังกรดำ
มันก็นำใบอื่นใช่ไหม
ใช่
เป็นการ์ดใช่ไหมไม่ใช่มอนใช่ไหม
ใช่การ์ดเลย
อ๋อโอเค ก็พวกเวททรงเวทเซตก็ได้นะ
ใช่
ก็หา Impact ขึ้นมือนะเฮ้ยเก่งอ่ะ เก่งใช้ได้ โอเค ใบเกรียนอีกใบหนึ่งที่สาย control ต้องใช้นะ ใบนี้ก็รู้อยู่แล้วว่ายืนคู่กับช่องไหนก็โดนใบ
ใช่
โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ โอเค ต่อไปเป็นอ่าเวทนะ เวทก็เป็นอีกใบหนึ่งที่อ่าน่าสนใจนะก็ Obituary นะ ก็ถ้าถ้ามีมังกรดำใน drop ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเซตมันจ่ายหนึ่ง gauge ก็ได้จั่วจั่วหนึ่งก็ถ้ามันถูกนำลงช่อง
จั่วหนึ่ง
drop ก็คู่แข่ง
คู่แข่งทิ้งหนึ่ง
ทิ้งหนึ่ง ก็เอามา combo กับการ์ดที่ทำลายมังกรดำได้นะ โอเค ก็มาอีกอันนึงก็คือ Execution Ground นะใบนี้ทำอะไรได้ครับ
โซเข้าสู่มังกรดำชาร์จจั่ว
อ่า soul เข้าสู่มังกรดำอ่าจาก soul guard ก็ได้ใช่ไหม
ใช่
โอเค ก็ถ้ามันตาย ถ้าใบนี้ถูกทำลายยังไงครับ
ยิงสี่
ยิงสี่หน่วยนะ
เวสเซตใบไหนก็ได้ถึงกำไรยิงสี่
อุ้ยจริงเหรอโอ้เก่งเกิน
ใช่
แต่ต้องความสามารถของคู่แข่งนะ ใช่ไหม
ใช่
อ่า ต่อไปเป็นอ่าใบเก่าอีกใบหนึ่งซึ่งหากันยากแล้วนะ ตั้งแต่ภาค เอช อี วี ศูนย์ สามนะถึงภาคอ่าภาคสมัยราชันเขาใช่ไหม
ใช่
เอออยู่ในกล่องร้อยอสูรนะใบนี้ก็อย่างที่เห็นนะก็คือทำลายมอนกี่ใบก็ได้ก็จั่วตามที่ถูกทำลายไปนะ ถือว่าเป็นใบที่มาเติม combo ได้ดีจริงๆนะครับ โอเค ใบต่อไปกันเลย ใบนี้ชื่ออ่า Chaotic Pen
เคลติกเพน
อ่าใบนี้ก็อยู่ใน Chaos นะ ก็รู้กันอยู่แล้วว่าจ่ายหนึ่งหน่วยนะ แล้วก็ได้สามอ่าโม่สามใช่ไหม
โม่สามเรา
แล้วเราได้อีกสาม gauge นะก็
ใช่ทำให้ติด Impact ง่าย
อ๋อติด Impact ง่ายขึ้น เพราะว่า deck นี้มันค่อนข้างเปลือง Impact ใช่ไหม
ใช่
ต่อไปก็ก็กรงนกนะกรงนกที่ถูกทำลายนำลงดอกก็ได้หยิบมอนใช่ไหม
มอนมังกรดำหนึ่งใบ
มันมีอย่างอื่นไหมที่ได้ gauge อะไรอย่างงี้ มีใช่ไหม
ไม่มี มันบอกมอนมังกรดำเข้าสู่สนาม โม่หนึ่งคู่แข่ง
อ๋ออ๋อ ก็แค่นั้น แต่หลักๆคือเอามาทำลายเพื่อหยิบมอน
ใช่ ใช่
โอเค อ่า ต่อไป อ่า remove wall
วอ
นะครับ ใบนี้ก็เอามาช่วยทำ combo ได้ทั้ง turn เขา turn เรานะ ก็ call มังกรดำไซส์หนึ่งใช่ไหม
ใช่
แล้วลงมาโดยจากขอคอร์สนะ โอเค ก็เอามากันก็ได้นะ หรือเอามาต่อ combo เล็ก ๆ ได้นะ
ต้องมี
ต่อไปอันนี้ก็ของจำเป็นอีก อันนี้ต้องสี่เลย
แบ็คริชวน
Black Ritual นะทำลายมังกรดำบนสนามหนึ่งใบนะ เวทเซตก็ได้มอนก็ได้นะ ได้อะไรนะ
ชาร์จไลท์จั่วสอง
ชาร์จ life จั่วสองอู้เก่งนะ deck นี้ฟาร์มค่อนข้างหนักอยู่นะ ต่อไปก็เป็นใบเก่าอีกใบหนึ่งนะ หากันยากแล้ว อันนี้ก็ ดี บี ที ศูนย์ สอง นะ ก็จ่ายสอง gauge นะ call monster มังกรดำหนึ่งใบในช่อง
คอนดำ
drop ก็
ไซส์ไหนก็ได้เลย
ไซส์ไหนก็ได้ก็คือเราเอาทำ combo เพิ่มนะ ในการทำ wave หรือขัดได้นะ ถือว่าเอามาเติมช่องว่างที่ขาดหาย ต่อไปใบสุดท้ายเป็นใบใหม่
พระเอกเลย
พระเอกอ่ะ ก็เป็นอาบิเกลอ่าโอเค ตัวใหม่ขี้เกียจอ่านชื่อนะ skill ว่าไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวคอร์สว่าทำลายมังกรดำ
หนึ่งใบหรือมากกว่า
หนึ่งใบหรือมากกว่านะ ก็บางใบที่มีเทคแบบว่าโดนทำลายก็สามารถโดนทีเดียวร่วงได้เลยนะ
ใช่
แล้วก็จ่ายสาม gauge ใช่ไหม แล้วก็เทคว่าไงครับเมื่อเข้าสนาม
เข้าสู่สนามใน Final Phase เก็บ Impact มังกรดำเข้าใต้กอง
อืม อ่าฮะ
ยิงเกรดสามยิง life สามฟื้น life สามยิงเกรดยิงเกรดคู่แข่งเก้าเออ ใช่
เฮ้ย ยิง gauge คู่แข่งสามยิง
เอ้ยไม่ใช่ยิง
deck เก้า
ยิงเด็กเก้ายิงเกรดคู่แข่งสาม
โม่ไปเก้า นะ โอเค ก็คือถ้าเริ่มเกมมาในเพื่อน gauge เป็นศูนย์เลยนะ แถมโดนโม่ไปอีกตั้งเก้าใช่ไหม
ใช่
โอเค
แล้วได้ฟื้น life สาม
อืม ใช่ อ่า หลักๆตัว deck นะ ก็ค่อนข้างจะเป็นการ loop เล่นนะ ก็คือการวน drop มาเล่นนะสำหรับ combo นี่ก็ก็ลองไปดูในคลิปเอานะครับว่าว่าเล่น combo ลักษณะไหนแต่อันนี้ก็คือ deck list ทั้งหมดนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe Acapital ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ